รีโว่สมาร์ทแคป 2017 ค่ะ
2.4 ดีเซลเกียร์ธรรมดาขายเอามันผ่อน 6,000 มีทอน ของแท้แท้ครับไม่ต้องกลัวดราม่าครับเช็คได้ตรวจได้ครับ เดิมเดิมโรงงานครับ คันนี้ไม่ได้จัดแพ็กเกจเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่นะครับเพราะว่าตั้งใจขายแบบว่าขายเอามันเลยครับเอาให้ ใช้คำว่าเป็นราคาขายที่ต่ำที่สุดเท่าที่ขายแล้วพอมีกำไรและก็เอาให้ออกกันง่ายๆเลยครับนะ เปิดฝารอไว้เลย นะจ๊ะ รุ่นปี 2017 แท้ๆนะครับเดี๋ยวดูเพจอะไรได้หมด September 17 body มาดูกันเลยนะจ๊ะสวยๆน็อตไม่มีขยับอยาก นะครับตะองอยากถ่ายตรงไหนตะองถ่ายไปตามอัธยาศัยครับ
ขาวขาวเนาะรถสวยอะ
นะครับ น็อตไม่มีขยับไม่ต้องมานั่งถามกันว่า มีอุบัติเหตุไหม หรือสภาพเป็นยังไงถ้าบอกว่าน็อตไม่ขยับอย่างอื่นมันไม่ต้องคุยกันต่อให้ยืดเยื้อแล้วครับ 2.4 ดีเซลเกียร์ธรรมดา 5 สปีด รุ่นปี 2017 แท้แท้สติกเกอร์มาเดินข้างบนกันบ้างสติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบอาร์ตตะเข็บอะไรต่างๆเดิมเดิมและเดี๋ยวตาองค์รบกวนเข้ามาถ่ายเพจทีให้ลูกค้าเห็นชัดๆว่า SEP คือ September 2017 แอร์อะไรต่างๆหนาวหนาวนะครับแต่ก็ไม่รู้จะบอกยังไงครับนึกออกปะ
นึกออก
จะบอกยังไงดีว่าแอร์มันหนาวหนาวเนาะ
หนาวแบบเมืองหิมะดรีมเวิลด์
<laughs> นะครับแล้วก็ บอกราคาทั้งที่ยังรีวิวไม่เสร็จเนาะ ตัวเองเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเขาเดินบอกไปนั่นไปตัวเองไปรอเดินข้างหลังเลย นะครับเดี๋ยวดูใช่เดินไปเลย นะครับ เดี๋ยวไปแกะอะไรต่างๆให้ดูช็อตนี้ไปยาวๆเลยครับ โอเคเงินสด 285,000 บาท เงินผ่อน สำหรับลูกค้าประวัติปกติ ส่ง 6 ปีเดือนละ 5,900 ปลายๆขอใช้คำว่า 6,000 มีทอนเพราะว่าเอาว่ามันอธิบายแล้วเข้าใจง่ายๆไม่ต้องมานั่งแปลไทยเป็นไทย มาครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูยันตะเข็บว่าไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตุยเย่หาเหวใดๆทั้งสิ้น ออกรถไปสบายใจไม่มีผีในรถออกรถไปสบายใจไม่ต้องไปรายการพี่ๆหลายๆท่านไม่ต้องกลัวไม่ไม่ตรงไม่ไม่แท้เพราะก่อนรับเข้ามาเช็คละเอียดแล้วทุกคันและถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมาเช็คละเอียดกว่าลูกค้าเช็คอีกครับอันนี้พูดกันอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องนั่งแปลให้เยอะครับ
อืม
ดูหน้าแล้วดูท้ายแล้วเดี๋ยวค่อยยูเทิร์นมาทีเดียวเพื่อดูซ้ายเพราะเดี๋ยวพื้นที่มันดูจะดูยากใช่ไหมนะครับปาตัวเองยาวๆช็อตเดียวเดี๋ยวเขาไปเปิดให้แกะให้ลูกค้าดูตะเข็บชัดๆแล้วมาดูภายในกันอย่างชัดๆว่าคือเดิมๆโรงงานไม่เคยแต่งซิ่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับมา
ใช่
เอาเปิดไฟในรถดีกว่าเนาะ จะได้เห็นชัดๆ อ่ะเชิญครับมาเชิญ รุ่นปี 2017 บอกไปแล้ว
บอกแล้ว
นะครับที่เราแกะตะเข็บโทษทีครับที่ถ่ายเพลทโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆให้ดู ยุคปัจจุบันยุค 5G 6G ยุค AI ที่หลายๆคนพูดกัน ไอ้เรื่องเวลาจะซื้อรถแล้วมานั่งกลัวเรื่องเลขไมล์หมดยุคแล้วครับพี่เพราะเดี๋ยวนี้มันเช็คได้หมดนึกออกปะสคบเขาปรับกิโลละ10 บาทผมบอกให้นะครับไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้ครับ นะครับ ไม่เยอะบางคนก็ไม่ซื้อครับไม่น้อยบางคนก็กลัวสุดท้ายก็สงสัยสุดท้ายขับอะไรต่อมาครับดูชัดๆน็อตไม่มีขยับครับ ต่อเบาะแคปอะไรต่างๆโน่นนี่นั่นเบาะหน้าอะไรต่างๆโน่นนี่นั่น แกะให้ดูตะเข็บสบายใจดี นี่ ตะคงตะเข็บต่างๆนี่เดิมๆไม่มีพลิกคว่ำพลิกหงายตะแคงซ้ายพลิกขวานะครับสบายใจได้นะพี่นะ ครับเต็นท์เราชื่ออะไรรบกวนเมียผมบอกลูกค้าทีครับ
รถบ้านโลมาน้อยค่ะ
คัดแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วยย้ำนะครับราคานี้คือขายเอามันไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะนะครับรีวิวไปแล้ว3ด้านเดี๋ยวเหลือด้านซ้ายป่ะ
นี่ค่ะ มาดูความเย็นฉ่ำๆเลย ของน้ำแอร์นะคะ ดูสิคะว่ามันเย็นแค่ไหนเห็นไหมคะ บอกแล้วว่าเย็นมาก นี่ มาดูกัน รถบ้านโลมาน้อยค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ริมถนนรามคำแหงนะคะ ซอย 174 ค่ะ กด Google Map มาได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่มีหลงค่ะ เห็นไหมคะ นี่ สนใจคันไหนนะคะ กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เรามีรีวิวทุกคันค่ะ
โอเค มา ตัวเอง เดินหน้า เดินรอบคันฝั่งนี้ให้ลูกค้าดูบ้าง โอเค ถ่ายตามสบายเลยครับ ย้ำราคาอีกที 285000 กรณีลูกค้าซื้อสดไม่มีการเก็บแวตเก็บ อะไรต่างๆเพิ่มแม้แต่บาทเดียว กรณีซื้อผ่อนก็ส่งไฟแนนซ์ไปหาลูกค้าไปเซ็นให้ลูกค้าถึงบ้านหรือว่าบางคนก็จะเป็นที่ทำงานเนาะเอาที่สะดวกในชีวิตเลยครับโอเคป่ะ สนับสนุนการเป็นหนี้ครับ ต่อครับ รถบ้านโลมาน้อยครับสนับสนุนให้ทุกคนเป็นหนี้ครับ เพราะเป็นหนี้แล้วจะขยันครับ แอร์หนาวมากอ่ะ
ใช่
นี่ซื้อไอติมมากินที่ไม่ละลายเลยนะตัวเอง
เหมือนอยู่ดรีมเวิลด์เมืองหิมะ ชอบ
<laughs> คือถ้ามีไอ้ผงๆและขาวๆขึ้นมาจะเหมือนมีหิมะมากอ่ะ นะอ่ะ ตัวเองไม่ถ่ายเลยน็อตไม่มีขยับอ่ะถ่ายให้ลูกค้าดูเลย เดี๋ยวผมค่อยแปะลิงก์ Google Map ที่ออฟฟิศผมนะที่เต็นท์ผมนะรถบ้านโลมาน้อยไว้ให้นะจ๊ะแล้วก็มาตาม Google Map ได้เลย Google Map เขาพามาถูกครับเขาฉลาดนะครับอ่ะมาเข้ามานี่สักหน่อย นี่ ไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวใดๆทั้งสิ้นในเรื่องของตัวถังโครงสร้างต่างๆน้ำท่วมจมน้ำอุบัติเหตุหนักโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆไม่มีส่วนสีบางชิ้นที่มีรอยจัดการเก็บอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับบอดี้สวยๆน็อตไม่มีขยับถ่ายให้เห็นกันไปหมดแล้วทุกอย่างอย่างชัดเจนมากๆ
ย้ำนะคะ 285 000 ค่ะ
ส่ง 6 ปีตลอดอายุสัญญาราคาเท่ากันทุกเดือนไม่ใช่ว่า6 เดือนแรก 2,000 ที่เหลือเป็นหมื่นไม่ใช่ครับอันนี้ชัดเจนโคตรๆนะครับสำหรับลูกค้าประวัติปกติไม่ต้องดีเทพเจ้าก็ได้ครับเอาเป็นว่าขอแค่ประวัติไม่เสียนะพี่นะ ส่ง 6 ปีเดือนละ 6,000 มีทอนยังไม่รวมประกันคุ้มครองสินเชื่อนะครับเบอร์โทรพี่อ้นนะครับ 0814850000 ครับ
กติกาง่ายๆค่ะ add ไลน์ โชว์อะไรนะแชร์โลโชว์สลิปค่ะ
นะครับปกติเมียผมไม่ค่อยได้ช่วยรีวิวครับอันนี้พูดอย่างสารภาพเลยครับแต่ว่าวันนี้พอดีมาควบคุมผมเล็กน้อยครับ
ค่ะ
นะครับกติกาง่ายๆครับ add ไลน์ครับแชร์โลแล้วก็โชว์สลิปถามว่า add ไลน์ทำไมก็เผื่อที่ว่าอยากจะ เขาเรียกอะไรนะวีดีโอคอล
ใช่
ก็ทำได้ตามสบาย แชร์โลก็เพราะว่าเราส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้าน ถ้าไม่รู้ location มันจะไปส่งได้ยังไงล่ะถูกไหม ส่วนโชว์สลิปทำไมต้องโชว์ก็ซื้อของถ้าไม่มัดจำมันก็เหมือนน้ำลายไปเรื่อยถูกไหม คือทุกอย่างมันชัดเจนนะครับโอเคป้า
สดผ่อนได้หมดส่งถึงหน้าบ้านค่ะ
รถบ้านโลมาน้อยครับค้าแต่รถสวยเหมือนเอามาแต่งงานด้วยค้าขายชัดเจนนะครับอาจจะรีวิวไม่เก่งแต่ว่าจริงใจนะครับกราบสวัสดีสวยๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ